เราสามารถที่จะทำน้ำมนต์ของเราเองได้ ด้วยตัวของเราเอง เราจงเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังของตัวเรา ดังที่คุณครูเคยสอน เราเพียงแค่สวดมนต์อธิษฐานจิตไปที่น้ำ น้ำของเราก็จะกลายเป็นน้ำมนต์ทิพย์ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ บทสวดมนต์ทุกบทดีหมด เมื่อเราสวดอธิษฐาน แผ่กระแสพลังงานไปที่น้ำ น้ำนั่นโมเลกุลของน้ำก็จะกลายเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ เราไม่จำเป็นต้องติดที่น้ำมนต์ของครูหรือของใคร หรือติดที่ตัวครูหรือตัวใคร อาจารย์ท่านใด เราจงนำเอาองค์ความรู้ที่ครูสอนที่ครูให้ จงไปปฏิบัติเถิดและทำตัวให้เราข้ามผ่านให้ได้ สาธุ